ตำเองเหรอคะ
ส้มตำส้มตำส้มตำ
จ้ะ
เขาไม่สร้างภาพเลยนะ
ละเอียดน้อย
แต่หม้อเตา
เนาะ
ของเขาเขาไม่ต้องสร้างภาพไปเรื่อยยาบ้าน
บุก ค่ะก็มาดูที่
เนี่ยชอบ
ตำส้มตำนะคะ
ต้องโทรคุยกับเบอร์นั้นนะคะ
ค่ะค่ะ
ถ้าแกถามอะไรแกก็จะตอบ
ฮะ
จ้ะ
เขาไปโยยายว่าไปกินของ
ข้าวเอาหรือยังจ้ะคุณยาย
จ้ากินเอาเก็บไว้นานถ้าใส่หอมันจะเก็บไว้นานไม่ได้ค่ะ
เอาได้เลยค่ะได้เลยค่ะ
ถ้า2-3 วันไม่เป็นไร
บูดมันจะบูดด้วยนะ เขาอยู่ดีก็ไม่ช่างผาไปเลยให้
นะ นะพีทนะ
ข้าวไม่ต้อง
นี่โฮมสเตย์นะคะโฮมสเตย์ ก็อย่างที่ พี่เขาพูดให้ฟังเมื่อกี้นะคะ ค่ะมาทานข้าวด้วยกันนะคะที่หมู่บ้านไทยดำ
นี่เหล็กร้านทำด้วย
ก็มีอย่างที่เห็นนะคะ
มันเหมือนงานมาอยู่ใบดี
ไข่เจียว ส้มตำค่ะแล้วก็
นี่อย่างนี้มันนอนนะไปแบบนู้น
หน่อไม้ส้มนะคะ
ใบดีมั้ง
ค่ะเยอะแยะเลยค่ะอย่างที่เห็นนะคะ
ไม่นอนได้ดี
อร่อยค่ะอร่อย
ฮะ
ไม่นอนได้ดี
ไม่รู้ไหม
ไม่นอน
นี่ไข่เจียว
ไม่ได้ไปบ้านเรา กี่ก้อนมาเนอะ
อย่างที่เห็นนะคะ ไม่รู้เลยนะ
นอนเหรอ
ตายเร็วนี่ ไม่ได้เร็ว
มีสองแห่งที่ประทับใจ
ทีหลังแกว่าอย่าให้อดเลยถึงอดก็ต้องตาย
ใหญ่ ประทับใจกายะกับไปนี่
อืม
อดก็ตายไม่อดก็ตายแกว่าเขาบอกกินเถอะว่า
เกลี้ยงเลยนะคะเกลี้ยงเลยค่ะ
อร่อยมากอร่อยมากค่ะ
น่าจะอร่อยนะดูสีหน้าคนท่าจะอร่อย
เอาเดี๋ยววะ แซ่บนัว
แซ่บนัว
นัวมากเลยค่ะ
อร่อยไหมคะพี่อีท
แซ่บนัวนัว
อร่อยมากเลยใช่ไหมคะ
อร่อยมากเลยค่ะ
ถ้าเราถูกเบอร์เรามากันอีกนะ
มาอีกมาอีก
มาอีกรอบนึงค่ะ
กันสีแดงนี่แหละ
เฮ้ยไม่ใช่เบอร์นะลอตเตอรี่
บอกให้การทูตเอาวันที่นึงก็เราก็ชอบ
จ้ะ
ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
ตา จริงแต่ป้ามาจริงจะไม่ตายเลยนะ
เห็นไหมคุณพี่ก็บอกว่ามา
อาหารปลอดสารพิษ
ค่ะมาเจอกับอาหารที่ปลอดสารพิษนะคะ
อากาศก็บริสุทธิ์
ธรรมชาติมากๆค่ะเรามาเจอกับพี่น้อง
ผู้คนก็จิตใจดี
ชาวไทยดำนะคะ
บอกถูกดิ้นแต่ว่านะ
ผู้เอาวันที่นึงก็จอก็ชอบ
มาแล้ว
เมาก็ธุรกิจมาเลยว่าทีมนี้
อย่าลืม
ค่ะกลับแล้วค่ะเดี๋ยวเราไปต่อที่ไหนกันอีก เมื่อกี้พี่เขาบอกว่าไปต่อที่ไหน
ไปรับประทานอาหาร
จำไม่ได้ค่ะเดี๋ยวคอยติดตามชมภาพก็แล้วกันนะคะค่ะจำไม่ได้ <laughs>